สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในช่อง Alina128Andro นะคะ ชิทแชท by Alina ครั้งนี้เป็นEP ที่ 14 นะคะว่าเกี่ยวกับเรื่องอย่าติดกับโฮโลแกรมนะคะกลลวงมิติ 4 นะคะ ในหลายๆท่านนะคะ คงจะสงสัยว่ามิติ 4 คืออะไรนะคะ ถ้าในสายของพลังงานนะคะ เราจะแบ่งมิติต่างๆนะคะของเขาเรียกว่าอะไรอะ ของระดับชั้นนะคะ บนโลกใบนี้นะคะ มิติที่3เนี่ยก็คือมิติที่เรา ทั่วๆไปเนี่ยคือใช้ชีวิตกันอยู่ตามปกตินะคะ มิติที่4นะคะจะเป็นมิติที่ อยู่ระหว่างมิติที่5ซึ่งมิติที่5คือความรักไร้เงื่อนไขนะคะ เป็นมิติที่สูงขึ้นมีความถี่นะคะ หรือสำหรับคนที่ตื่นรู้แล้วนะคะ หรือที่สามารถที่จะเข้าอกเข้าใจบรรลุธรรม ในบางเรื่องบางอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในระหว่างมิติที่3กับมิติที่5เนี่ยเราจะมีมิติที่4ซึ่งเป็นมิติที่เขาเรียกว่าโฮโลแกรม นะคะโฮโลแกรมหรือ Matrix ที่เป็นเหมือนกับดักนะคะที่คอยที่จะ พูดง่ายๆว่าคอยที่จะตบเราให้ลงไปอยู่ในมิติที่3คือให้เราอยู่ในโลกของมิติที่3คือไม่พยายามไม่ให้เราตื่นรู้พูดง่ายๆไม่ให้เรายกขึ้นความถี่ขึ้นไป ในมิติที่5นะคะทีเนี้ย หลายคนค่ะ นะคะที่เดินเข้ามาสู่เส้นทางของสายทวินเฟลมแล้ว ติดอยู่ในมิติที่4นะคะไม่เชิงว่าไม่สามารถที่จะหลุดพ้นจาก เขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับดักตรงนี้ได้ นะคะก็คือจะเป็นในลักษณะที่ว่า วนเวียนนะคะอยู่กับความรู้สึกรักโลภโกรธหลงนะคะยึดติดนะคะความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ แล้วก็วนเวียนอยู่กับปมปัญหาในอดีต นะคะหลายครั้งอะค่ะที่เอลีน่าได้มีโอกาส เขาเรียกว่าอะไร ดูโซเชียลต่างๆใน TikTok ใน Facebook นะคะ เราจะเห็นว่า หลายคนนะคะหรือแม้กระทั่งคนที่มาขอไกด์ไลน์ขอคำแนะนำนะคะในเรื่องของความรักหรือความสัมพันธ์ หลายคนเนี่ยจะ มุ่งหวังที่จะให้อีกคนหนึ่งเนี่ยเขามา fulfill ในส่วนของเรา นะคะเพราะว่า ทุกคนชอบพูดว่าเขาคนนี้มาเติมเต็มชีวิตของหนูได้ค่ะ เขาคนนี้มาเติมเต็มชีวิตของผมได้ครับ แต่กลับไม่มีใครอะฮะ เคยคิดว่าเฮ้ยถ้าไอ้ตรงที่มัน fulfill ตรงนั้นน่ะมันหายไป สุดท้ายแล้วเราก็กลายเป็นครึ่งวงกลมเหมือนเดิมถูกไหม อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วอะค่ะหลายคนบอกว่าที่ไม่สามารถมีคู่ครองได้เพราะยังติดพันธสัญญาในอดีตชาติคู่รักคนเก่าไม่ยอมให้มีคู่ต้องขอขมากรรมต้องติดพันธสัญญา อันนั้นก็อาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเอลีน่าไม่ขอลบหลู่ที่ว่าความเชื่อนี้ไม่มีอยู่จริงนะคะแต่ในความเชื่อหนึ่งของเอลีน่าคิดว่าสิ่งหนึ่งนะคะมันมาจากตัวคุณ ในชาตินี้ด้วย นะคะหลายคนนะคะมีปัญหาในอดีตเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ นะมันยังมีปมหรือมันยังมีบาดแผลในใจที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข หลายคนที่เข้ามาปรึกษาเอลีน่าเรียกว่าประมาณตีซะว่าเกือบทุกคนนะเกือบ 100% เลยดีกว่านะคะจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าจริง ยังเราเหมือนกับเราเดินหนีปัญหา แล้วแค่เราวางปัญหานั้นนะเอาไว้เฉยๆแต่ไม่ได้เคยกลับไปสนใจหรือเข้าใจมันอย่างถ่องแท้ว่าไอ้ปัญหาของการที่เราเลิกลากับบุคคลนั้นในอดีตเป็นเพราะอะไร 1 2 3 4เรามีความผิดตรงไหนไหมเราบกพร่องตรงไหนหรือเปล่า ความไม่พร้อมหรือด้วยระยะเวลาที่มันเร็วไปหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันอาจจะมีความที่ไม่สมดุลทำให้ไม่สอดคล้องกันไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตร่วมกันได้ นะคะ ทีเนี้ยโอเคถ้าสมมติว่าฝั่งนู้นเนี่ยเขา ทำผิดกับเรา เราดูซิว่าแล้วเราให้อภัยเขาได้ไหมล่ะเพราะว่าวันเวลาต่างๆอะค่ะมันจะช่วยเยียวยารักษาแล้วก็ทำความเข้าอกเข้าใจไปเองทีนี้ถ้าเราตื่นรู้มากขึ้นน่ะมันไม่มีใครหรอกอยากหอบความรู้สึกแบบนี้ไปตลอดชีวิต เพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากคุณวางแล้วคุณต้องให้อภัยเขาได้ด้วย นะคะเพราะฉะนั้น ตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่อยากจะบอกว่า เฮ้ย เรากลับมาเติมเต็ม fulfill ไอ้สิ่งที่มันตกหล่นหายระหว่างทางไปแล้วหรือยังนะคะ อย่าโทษเขาเรียกว่าดวงชะตาอย่าโทษลิขิต อดีตชาติหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะบางคนบอกว่าไม่สามารถมีคู่ได้ นะคะอันตรงนี้เอลีน่าเป็นคนหนึ่งนะคะที่จริงๆแล้วก็ไม่ได้สมหวังในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่นะคะแต่ณวันนี้เรามีความรู้สึกว่าณปัจจุบันเนี้ยเรา fulfill ความรู้สึกตัวเองได้ เราไม่ได้โหยหาเรียกร้องแล้วเพราะฉะนั้นเอลีน่ามั่นใจว่าเอลีน่าเนี่ยถ้าไม่ได้คู่กับ twin flame หรือ ถ้าต้องไปคู่กับคนอื่นที่เป็น soulmate เอลีน่าสบายใจและเอลีน่าคู่กับใครก็ได้เพราะว่าความรู้สึกของเราเราเติมเต็มเราเป็นวงกลมเต็มๆละเพราะฉะนั้นเราจะไม่ใช้คำว่า เรามาเติมเต็มซึ่งกันและกัน แต่เราจะใช้คำว่าเรามาแชร์กัน เพราะฉะนั้นน่ะ เขามาแบบเต็มเราก็มาแบบเต็ม สังเกตไหมว่าถ้าคุณโหยหาซึ่งกันและกัน เหมือนกับว่าเขาก็ขาดเราก็ขาด สังเกตสิช่วงแรกๆเนี่ยมันโอเคนะ ประมาณ3เดือนแรก ปีแรก 2 ปีแรกเนี่ยโอเค แต่หลังจากนั้นเนี่ยมันจะเริ่มมีความว่าเฮ้ยฉันก็อยากได้ไอ้ทางนู้นเขาก็อยากได้ เอาต่างคนต่างโหยหาต่างคนต่างขาด เอาเป็นไงล่ะ กลายเป็นว่าเธอไม่ดีฉันไม่ดีเธอผิดฉันผิด ไปด้วยกันไม่รอดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็คือส่วนหนึ่ง เพราะฉะนั้นคนเนี่ยจะติดกับความรู้สึกของ ที่ว่า เขาเรียกว่ายึดโยง ยึดโยงความเป็น คู่ คู่รัก นะคะ ในส่วนของภารกิจ Twin Flame นะคะ นั้นเนี่ย หลายครั้งที่เอดีนาเจอบททดสอบนะคะ เจอบททดสอบในเรื่องของความหึงหวงนะคะ นิดนิดนึง คุณเชื่อไหมว่า แม้กระทั่งนิดเดียวอ่ะเขาก็ไม่ให้เราผ่านนะ อย่าง เคยมีครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่เกิดมาน่าจะประมาณ2อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ ก็คือ เราก็ไม่ได้ติดต่อกันเป็นระยะเวลายาวนานนะคะ ประมาณสัก2อาทิตย์ได้ <laughs> สำหรับเอลีน่าคือยาวแล้วปกติเราก็จะเจอกันอยู่ ทีเนี้ย เราก็รู้สึกเราก็คิดถึงแหละ เราก็มีความคิดถึงแต่มันไม่ได้โหยหา แต่แบบเหมือนกับว่าสงสัยทำอะไรอยู่เนาะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เราคิดว่า เอ้ย ทำไมเขาถึงไม่ติดต่อหาเราเป็นเพราะอะไรหรือเปล่า ไม่สบายหรือเปล่า หรืออะไรยังไง จนวันหนึ่งเขาโทรมาหาเรา เขาบอกว่าเขามีเรื่องให้เราต้องช่วยนิดนึงได้ไหม พอดีเขาต้องไปเอาของที่ลูกค้าแต่เขาไปไม่ได้ เขาติดงานอีกที่หนึ่ง แล้วเขามันเหมือนกับว่ามันสุดเขาแล้วจริงๆ ที่เขาจะปลีกตัวไปได้ แล้วเขาต้องการของชิ้นนี้มาก เขาก็เลยบอกว่าให้เราไปเอาให้หน่อยได้ไหม เขาก็ให้ที่อยู่มา เราก็ขับรถไปเอาให้ ซึ่งใช้เวลาทั้งหมดน่ะในวันนั้นเนี่ยเกือบประมาณ3ชั่วโมงนะคะ 3ชั่วโมงขับรถไปขับรถกลับ แล้วก็รอของด้วย แล้วก็วันนั้นเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยได้คุยติดต่อไปกับเราสักเท่าไหร่ แต่ก็เขาก็จะเช็คว่าเราปลอดภัยดีไหมอะไรดีไหม จนประมาณสัก 3 ทุ่มครึ่ง นะคะ คือตอนนั้นเอลีน่าก็กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วล่ะ ก็ไม่ได้อะไรมาก ก็ อาบน้ำ อยู่บ้านตามปกติ สัก 3 ทุ่มครึ่งเขาก็ ส่งข้อความมาว่าเขาเพิ่งเลิกงานนะ กำลังจะเข้าบ้าน แค่นั้นนะมันทำให้เรารู้ว่าคำถามที่เรามีอยู่ในใจอะว่าเฮ้ยเขาเป็นอะไรทำไมเขาถึงไม่ติดต่อหาเราทำไมเขา คือมันเป็นเรื่องที่ทำให้เรารู้ว่า เฮ้ยถ้าวันเนี้ยเราไม่ได้สแปร์งานตรงนี้ให้เขาอะหรือไปเอาของให้เขาวันเนี้ย เขาจะต้องเสียเวลาถึง3ชั่วโมงแล้วทำให้เขาพลาดงานแบบไปอีกครึ่งวันเลย แล้วในขณะเดียวกันซึ่งเขาก็ทำงานแบบจัดเต็มทั้งวันเลยอย่างเงี้ยซึ่งกว่าเขาจะได้เลิกงานก็ สามทุ่มครึ่ง มันทำให้เรารู้ว่าอ๋อเราเข้าใจแล้วล่ะอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง ในทุกๆครั้งที่เรามีคำถาม นะคะว่าเฮ้ยเป็นเพราะอะไรทำไมยังไงเนี่ย Higher Self อะค่ะหรือแม้กระทั่ง อะไรก็แล้วแต่มักจะมีสิ่งดลจิตดลใจเนี่ยมาเคลียร์กับสภาวะตรงนี้เราเสมอ แค่เรารู้สึกว่าเราเข้าใจเขา มันก็โอเคมันเพียงพอแล้ว เอลีน่าคิดว่าเสมอว่า วันหนึ่งเนี่ยเราจะได้อยู่ด้วยกันหรือเปล่าอันเนี้ยไม่รู้แต่สิ่งหนึ่งที่รู้ว่าก็ต้องขอบคุณเขาที่ทำให้เราเป็นคนที่ดีขึ้น และเขาก็ดีขึ้นด้วยเช่นกันนะคะจากคนที่เป็นคนเจ้าอารมณ์ไม่มีเหตุผลนะคะเป็นเด็กค่อนข้างงงแงงงุ้งงิ้งเขาก็แบบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่มีเหตุผลมากขึ้นเลิกใช้อารมณ์นะคะแล้วก็ใช้เหตุผลแล้วก็มีภาวะความเป็นผู้นำที่ว่า เห็นได้ชัดอย่างโดดเด่นเลยว่าเขาเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นมากนะคะนั้นเนี่ยในส่วนในเรื่องของการตื่นรู้ คงอีกสักระยะหนึ่งในเรื่องของการ นั่งสมาธิหรือการปฏิบัติเชื่อมต่อตัวตนภายในเพราะฉะนั้นเอลีน่าไม่ได้คาดหวังอะไรในจุดนี้มากนะคะก็ให้เป็นไปตามเขาเรียกตาม process นะคะเราก็แค่กลับมาโฟกัสที่ตัวเราเอง นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เอลีน่าไม่อยากให้ คู่รักอะฮะ ไม่ได้เรียกคู่รักดีกว่า เรียกบุคคลที่มีผู้ต้องสงสัยที่อาจจะเป็น twin flame เข้าไปติดกับดักในเขาเรียกโฮโลแกรมมิติ4นะคะที่เหมือนกับทำนองว่า เข้ามาดักความรู้สึกของเราที่จะยกระดับจิตของเราให้สูงขึ้นหรือ เข้าใจผิด นะคะเข้าใจผิด หลายบริบทนะคะบางคนบอกว่าต้อง reunion กันถึงจะมาทำภารกิจด้วยกันได้นู่นนี่นี่นั่นคือ เอลีน่าบอกว่า reunion หรือเปล่าเนี่ย ไม่สำคัญ นะคะสำคัญที่ว่าคุณเข้าใจตัวคุณเองแล้วหรือยัง เมื่อคุณเข้าใจตัวคุณเองเนี่ย แล้วรู้สึกว่ามันโล่ง มันโปร่ง มันสบาย คุณเชื่อเถอะว่าอีกฝั่งหนึ่งอ่ะเขาจะวิ่งกลับเข้ามาหาคุณเองโดยอัตโนมัติ นะคะ ถ้าเรามุ่งหวังแต่การ reunion แต่เราไม่ได้มุ่งหวังที่เราจะทำภารกิจ ซึ่งถามบางคนถามว่าภารกิจคืออะไร ของเราคืออะไร เราต้องกลับมาทำงานภายในแล้วเชื่อมต่อตัวตนภายในให้ได้นะคะ แล้วคุณจะรู้เลยว่าภารกิจของเราคืออะไร หลังจากที่เอลีนาผ่านช่วง 10 เดือน 10 มานะคะ มีเหตุการณ์หลายอย่างเกิดขึ้นมาก บางภารกิจชัดเจน ชัดเจนมากถึงมากที่สุดนะคะ ว่าเรามาเพื่ออะไร แล้วก็ คนที่เอลีนา guideline อะค่ะ หลายคนก็ไปในทิศทางที่ดีขึ้น มันทำให้เรารู้สึกว่า ใจเราฟูมากขึ้นว่า เอ้ย สิ่งเหล่านี้ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักในเรื่องของครอบครัว แต่ เขาเรียกว่าอะไรอะ การทำงานภายในของเราอะค่ะ มันทำให้เราเติมเต็มตัวเราเองจนเราสามารถที่จะ เป็นอีกหนึ่ง เสียงที่ทำให้เขาเนี่ย มีโอกาสที่จะปรับ ความคิด mindset ของเขาให้เกิดภาวะที่ดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองกลับไปดูนะว่าคุณกำลังติดกับอยู่ในมิติ4หรือเปล่านะคะ หลงอยู่ในโฮโลแกรม ที่ยึดโยงว่าเขาคือของเรา เราจะต้องเป็นคู่รักกัน เราจะต้องมา reunion กันนะคะ นู่นนี่นี่นั่น จริงๆแล้วอะทุกคนนะมี soul plan ของตัวเองมาหมดแหละ นะคะ แล้วก็ขอให้เชื่อตัวตนภายในนะว่า เฮ้ยเรามาทำอะไร เอลีน่ามั่นใจนะคะว่าถ้าคุณนะโฟกัสได้อย่างถูกจุด นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันจะไม่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจหรือลำบากใจเลย นะคะ วันนี้เอลีน่าขอทิ้ง ไว้ประมาณแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ค่ะคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ